ไปดูการแก้ไขปัญหายาเสพติดของวัยรุ่นกันบ้างนะคะ ซึ่งภาครัฐค่ะก็ร่วมมือกับผู้นำศาสนาอิสลามค่ะ แก้ปัญหายาเสพติดวัยรุ่นเน้นเชิงรุกค่ะ ตรงกลุ่มเป้าหมาย เปลี่ยนผู้เสพเป็นพลังชุมชนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการแพร่ระบาดยาในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วก็การลบมาใช้ยาเสพติดซ้ำพอพ้นโทษออกมาแล้วค่ะ โดยกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ปรึกษาหารือกับนายอรุณบุญชม ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร ถึงแนวทางการยกระดับการดำเนินงานต่อเด็กและเยาวชนที่นับถือศาสนาอิสลาม ให้เป็นไปตามหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลาม เพิ่มประสิทธิภาพการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู และก็การติดตามภายหลังปล่อยตัวเด็กไปแล้วนะคะ แล้วก็เยาวชนที่นับถือศาสนาอิสลามในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
ซึ่งทางกรมนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักจุฬาราชมนตรีดำเนินการปรับปรุงคู่มือการปฏิบัติงานดูแลเด็กและก็เยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนให้มีความสอดคล้องกับหลักศาสนาและการปฏิบัติในปัจจุบันรวมถึงการส่งเสริมด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาทางเลือกและการศึกษาด้านอาชีพผ่านศูนย์การศึกษาอิสลามประจำพื้นที่เช่นโรงเรียนปอนอโรงเรียนฮาฟิซตลอดจนใช้กิจกรรมตามหลักศาสนาอิสลามนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องจำอัลกุรอานเพื่อบำบัดแก้ไขฟื้นฟูปรับเปลี่ยนความคิดและก็พฤติกรรมเด็กและเยาวชนด้วยนะครับ
สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะ มีสภาพแวดล้อมและก็บริบทที่ต่างจากพื้นที่อื่นๆ กองทัพภาคเซนะคะก็ได้รวมบูรณาการการทำงานขับเคลื่อนโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
ครับ
โดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลางค่ะ ผ่านการมีส่วนร่วมของผู้นำศาสนาและก็ผู้ปกครอง ตั้งแต่ปี 2563 มีตำบลมะนะยง อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี เป็นตำบลต้นแบบนะคะ ขณะนี้ก็สามารถขยายผล มีตำบลเข้าร่วมโครงการ 38 ตำบลนำรอง ในปีหน้าก็จะตั้งเป้าให้ครบ 290 ตำบลในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เสอำเภอในจังหวัด songkhla ผลการดำเนินงานของโครงการนะคะ ประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือค้นหาเชิงรุก 2 คือคัดแยกแล้วก็คัดกรองเชิงรุก 3 ค่ะส่งข่าวบำบัด แล้วก็เซติดตามผลบ่มเพาะนิสัยไหม แล้วก็5สร้างอาชีพค่ะ
อืม